แต่อย่างงี้ทำ comedy หน่อยครับตั้งหน้าถี่ๆ ไม่เอาดีกว่า <laughs> ยีไม่ได้ใส่หัวสมมติว่าเข้มใส่หัวว่าไม่ให้รับใช่ป่ะ รับโทรศัพท์ก่อนค่ะแล้วผลักเลย
รับ
รับโทรศัพท์ก่อนค่ะผลักได้ป่ะ
โทรศัพท์ก่อนค่ะ
ผลักมางี้
ที่ลงไปเองว่ามันผักหนู
ใช่หนูไปนู่น มันไปเองอ่ะมันผลักแล้วมันไปเองอ่ะหนูไปรับโทรศัพท์อยู่นั่งนะ
อ้าวเขาโทรเข้าหาหนู
ใช่
ใช่ หนูคุณนันโทรมา
นะ อย่างนี้หนูแล้วหนูนั่ง นั่งปั๊บไอ้เข้มมาขยับฟังตรงนี้ ขยับฟัง โทรศัพท์ว่า
ว่าไงคะคุณนัน
ฮัลโหลค่ะว่าไงคะคุณนัน
ระหว่างที่รับโทรศัพท์นะเข้มแบบ
ฟังฟังแล้วบอกแน่ใจนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่กูบอกอ่ะ เฮ้ยแม่กำลังเดเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ย
แน่ใจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะแล้ว
วางสายไปมีคำถามมีอะไรหรือเปล่าคุณนัน
วางสาย เนี่ย ใครไม่มอง
ไม่ค่ะมีเรื่องต้องคุยกับคุณนันด่วน
โอเคแล้วปั๊บไอ้เข้มใส่หัว แต่อย่างงี้ทำ comedy หน่อยครับตั้งหน้าถี่ๆ ไม่เอาดีกว่า <laughs> ยีไม่ได้ใส่หัวใช่ป่ะสมมติว่าเข้มใส่หัวว่าไม่